รอสกคูนนะคะเจ้ยออกก่อ,ยอ,อกอเียรข้าพร้อมแล้วย่อกรย่อรเอก่เอาละเราประชาชนแห่งกาเซียลอนและแขกผู้ทรงเกียรติทุกท่านข้ารู้สึกเป็นเกียรติยิ่งที่ได้ยืนอยู่ต่อหน้าท่านทั้งหลายณนะวันนี้ประชาชนของเรารอคอยมาเนิ่นนานวันที่แสงสว่างแห่งยุคสมัยจะส่องมาถึงและในที่สุดมันก็มาถึงแล้วเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองและเปิดประเทศครั้งใหญ่ กาเซียรอนได้จัดก,การแสดงโชว์ให้เปิร์ก็อทาเล้นเวทีที่ทุกเสียงทุกพลังจะได้เปล่งประกายสู่สายตาทั่วล่าไม่ว่าท่านจะมาจากที่ใดวันนี้คือวันที่กาเซียรอนจะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของท่านและข้าหลอดฟุบุคิขอกล่าวประกาศณบัดนี้ โอ้แม oh. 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 oh ่ Adams JB Kaan ันนรัง Christina nervous โอลก higher น้벤 truly น้อง س ชิ้นง่าย gli cards ไม่ใช่แล كر โอ้กุ standby ยอดเลยน้ำตาผมไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวตาผมแห้งมากเฮ้ยเฮบยเฮะยัน้ยเฮ้เองเฮ้ยเ้ยเฮ้้ยเฮ้รเฮ้เฮ้เ้ยเฮ้ยเฮ้ย้ยเฮ้ยเเ้้เ้เเ้ยะ้ เฮ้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 เดี๋ยวกีมดดูยไงเนี่ยกี่มดไม่มีจบแลู้เฮ้ว้าวว้าวว้าวู้ฮ้ ฟังเลยแต่ที่โคตรดีเพราะกูนี่ตัวพ่อมึงให้ให้หมดเอ้ยถ้าได้ยินเสียงสาผานั่นไม่ใช่พายุเอ้ยเอ้ยเอ้ยตกมือเล่นอยู่ตั้งหาเโอ้ยโอ้ชิบหายสัตว์ข้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใครแต่โคตรเท่เลยเว้ยโคตรเท่เลยเว้ย เพื่อเรานี่มันเท่โฮโฮนี่นี่บอกเลยอันนี้เขาเรียกเต้นขยับกระดูกเต้นจัดกระดูก